สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็เป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วนี่ก็ถือว่าสุดปังนะครับสุดปังเลยนะครับเพราะว่ามาเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยท่านใดที่ตามสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ผมให้วิ่ง เจ็ดกับสามไปเจ็ดนี้ไม่มานะครับพี่ๆเจ็ดไม่มาผลที่ออกนะครับหก หนึ่ง เก้า สาม สาม เก้านะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่สามนะครับเด้งบนล่างนะครับแล้วก็เข้าไปที่สามเก้าตรงๆแล้วก็เก้าสามตัวกลับนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะเด้งบนล่างนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคในงวดที่แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแอดได้นะครับผมเนาะแนวทางอย่างที่บอกนะครับผมก็จะให้ สองตัวเด่นแบบนี้ในสูตรนี้นะครับพี่ๆก็คือสูตรมันมาแบบนี้นะครับแต่แต่ว่าจะให้ผม เน้นให้เลยว่าจะมาตัวไหนอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับพี่ๆก็ทำไปตามสูตรก็คือมาสูตรแบบนี้ผมก็จะคิดคำนวณว่าตัวไหนที่เด่นประมาณนี้นะครับก็เลือกเอามารูดให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะถ้าพี่ๆชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับผม ส่วนแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านนะครับน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ วันนี้จันทร์นะครับสูตรเม็ดเดียวของเรานะครับพี่ๆสายวิ่งนะครับสายวิ่ง สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่ เลขแปดนะครับ สายรูดก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะครับผม มาดูตัวเน้นตัวเจาะของเราห้าคู่นะครับตัวเน้นตัวเจาะของเรา ผมให้ไปที่แปดสามนะครับ แปดสี่ แปด หก แปด เจ็ด แล้วก็แปด เก้า นะครับพี่พี่ แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า นะครับตัวเน้นตัวเจาะหรือใครไม่ชอบแปดนะครับอาจจะชอบตัววิ่งสี่เนาะก็เอาสี่มาประกบคู่ได้นะครับก็อาจจะเป็น สี่ สาม สี่ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับประมาณนี้ นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้เป็นเลขสี่นะครับพี่ๆหลักร้อย สี่ แปด หก นะครับ สี่ แปด เก้า นะครับผม นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับหาไอหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับเนาะชื่นชอบสายวิ่งสายลูดนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับ ก่อนออกไปนะครับพี่ๆขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับก็ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับก็ท่านใดกดติดตามก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับพี่ๆเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้เนาะถ้าเกิดไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเวลาผมลงคลิปเนาะคลิปก็จะไม่เด้งนะครับผมเนาะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางในโค้งสุดท้ายก็พรุ่งนี้นะครับพี่ๆพรุ่งนี้ผมก็จะลงให้ประมาณเกือบเที่ยงนะนะครับสำหรับในโค้งสุดท้าย ส่วนแนวทางเลขธูปนะครับพี่ๆก็ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับพี่ๆไม่เข้ามาหลายงวดแล้วไม่แน่ใจว่างวดนี้นะครับพี่ๆก็ยังจะ รอติดตามหรือเปล่านะครับท่านใดรอติดตามก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเนาะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะจุดนะครับ จุดให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับถ้าใครไม่ชื่นชอบหรือยังไงก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับสำหรับแนวทางเลขธูปเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ